สวัสดีครับ สวัสดีนะครับมิตรรักแฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นในที่ในเลขธูปนะฮะเลขธูปแล้วก็ในที่ในเลขฝันนะครับ ก็อ่ะมันก็ฝันบ่อยอยู่นะครับ เอาที่ฝันที่แปลกๆฝันที่ แบบที่ไม่เคยฝันมาก่อนนะครับเนาะอ่ะก็มาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เลขธูปด้วยเนาะเลขธูปก็ผมก็ไปสองสถานที่นะครับเนาะไปจุดธูปในงวดนี้นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ กันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ได้ดูหลากหลายสูตรกันไปแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับในสูตรนะฮะสูตรที่นะครับสูตรที่น่าสนใจก็มีนะฮะสูตรที่นะครับไม่น่าสนใจก็มีนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้นะครับโชคดีกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับในที่ในนะครับเลขธูปเนาะอ่ะเอาเลขธูปก่อนเลยนะฮะเลขธูปวัดแรกนี่นะครับวัดนี้นะครับที่ผมไปนี่นะครับก็จะอยู่ในนะครับระยองเนาะนะครับเป็นวัดนะครับวัดโขดทิมนะครับทิมทารามนะครับแล้วก็โบสถ์เก่าแก่อายุสามร้อยปีแล้วนะครับผมก็ไปครั้งที่สามแล้วนะครับซึ่งไปครั้งที่สองเนี่ยนะครับถ้ายังจำเลขธูปได้นะครับครั้งที่ ครั้งที่ที่ออกห้าศูนย์สามนะครับนั่นแหละนะครับก็เลขธูปได้ห้าตรงกลางๆนี่เลขหายนะครับแล้วก็ตรงข้างล่างชัดๆสามเลยนะครับบางท่านก็ถูกสามตัวนะครับแล้วก็ล่าสุดผมก็ได้มีโอกาสไปอีกก็เลยขอเลขธูปนะครับเลขธูปก็นี่เลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันเด้อนะครับสำหรับในที่ในเลขธูปนี้นะครับ ก็ใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็นะครับอย่าลืมมาทำบุญนะครับเนาะอ่ามานะครับมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะโดยเฉพาะโบสถ์สามร้อยปีเนี่ยแล้วก็มาขอขมากรรมกันได้นะครับเนาะ อ่ะโอเคนะฮะเนาะนั่นแหละนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ ในตรงนี้นะครับส่วนในอีกวัดหนึ่งนะครับเลขธูปอีกวัดหนึ่งซึ่งนะครับอ่าวัด ส่วนอีกวัดหนึ่งก็เป็นวัดวัดหนองตะแบกนะครับวัดวัดหนองตะแบกนะครับที่นะครับที่ที่ระยองนะครับก็อันนี้ก็เป็นนะครับองค์พญานาคนะครับที่เพิ่งสร้างมาใหม่เลยนะครับเนาะก็ไปจุดธูปนะจุดแล้วก็เห็นเลขธูปแล้วก็ขนลุกเลยนะครับเนาะ เนาะก็เอาโอกาสที่มันจับได้แบบนี้นะครับแต่แต่ผมก็เคยไปจุดอยู่น่าจะปีที่แล้วมั้งนะครับที่ไปจุดธูปได้เลขตัวเดียวกันเลยทั้งสามตัวนะครับเป็นงวดครั้งก่อนที่เป็นนะครับเป็นเก้าเก้าเก้าเนาะในในปีที่แล้วที่จับได้นะครับรอบนั้นก็ไปจุดที่วัดนะครับ วัดวัดวัดโป่งสะเก็ดเนาะวัดนี้อยู่อยู่บนเขานะครับเนาะอ่าแล้วก็ล่าสุดนี่แหละนะครับเนาะเนี่ยที่ที่วัดนะครับหนองตาแบกนะก็ได้เลขธูปนะฮะก็คือเลขนี้เลยนะครับ เนาะ มันโอกาสยากนะครับเนาะนะครับที่ที่ที่จับได้แบบนี้นะฮะหรือว่ามันอาจจะไปนะครับเลขหน้าเลขท้ายนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะอย่างก็ก็อย่าลืมไปนะไปไปติดไปจับไว้แล้วกันนะครับซึ่งนะครับผมก็นะครับเห็นอยู่วัดนี่แหละนะครับเห็น รถลอตเตอรี่เนาะมาขายนะครับเนาะก็เลยเอ๊ะนะครับมองดูอยู่ไกลๆนึกนึกในใจว่าเอ้าถ้ามีเลขเนี้ยนะครับก็จะซื้อนะครับถ้าไม่มีก็จะไม่ซื้อนะครับ ผลปรากฏว่าไปไปดูนะฮะมีเลขนี้เฉยเลยนะครับเนาะแถมยังเป็นชุดห้าใบนะครับอ่าแถมแถมยังเป็นชุดสี่ใบนะครับเนาะโอ้นะครับก็เลยได้ซื้อซ้ำนะครับนึกว่าจะไม่มีเลขนี้นะครับเลขตองเนาะอ่ะขอให้โชคดีกับเลขธูปเลขนี้แล้วกันนะใครที่ถูกโชคดีแล้วก็อย่าลืมมาทำบุญนะฮะที่วัดนี้ด้วยนะครับเนาะอ่ะแวะเวียนมากราบไหว้ขอพร นะครับองค์ปู่ก็ได้นะครับเนาะอ่ะก็อยู่ระยองนะครับทั้งสองวัดเลยนะครับขอให้โชคดีกับในเลขธูปแล้วกันนะครับซึ่ง อ่ะโอเคนะครับสำหรับในวันฝันเนี่ยผมก็ฝันหลายวันแล้วเนาะนะครับก็เล่าผิดๆถูกๆยังไงดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับซึ่งก็ได้ <coughs> ในฝันอ้อนะครับจำได้ว่าฝันฝันคืนวันพระใหญ่ฝันคืนวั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 น วันเข้าพรรษานี่แหละนะครับวันเข้าพรรษาหรือวันมาฆะนี่แหละนะครับเนาะมาฆะหรืออาสานะเนาะเออนั่นแหละนะครับฝันวันเข้าพรรษานะครับซึ่งก็นะครับในคืนนั้นนะครับก็ฝันเนาะฝันว่านะครับมีมีเหมือนเหมือนขบวนเหมือนแถวมาบริจาคอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนมาเรื่อยๆนะครับเนาะซึ่งนะครับตรงตรงท้าย ขบวนเนี่ยนะครับก็ก็เห็นพระนะครับพระพระรูปหนึ่งนะครับท่านท่านก็เดินมานะครับมาเรี่ยไรเนาะมาแบบว่านะครับ <coughs> ขอบริจาคช่วยเหลือสุนัขจรจัดหรือช่วยเหลืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเนาะอ่ะก็เดินผ่านไปนะผมก็เลยนะครับอ่ะจะจะไปทำบุญเนาะนะครับพอพอพอจะไปทำบุญเนี่ยก็คนก็ต่อแถวนะฮะต่อแถวไปทำบุญกันเยอะเลยนะครับซึ่งผมก็ยืนต่อแถวเนาะนะครับพอจะใกล้ถึงคิวที่ผมต่อแถวนะครับก็ผลปรากฏว่านะครับไอ้ที่ไปทำเนี่ยนะครับคนเอาเงินไปวางนะครับเนาะไปทำบุญนี่ถ้าไป มองไปมองมามันมันก็เหมือนช้างนะแต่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 มันน่าจะเป็นรูปปั้นหรืออะไรนี่แหละนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นช้างนะแต่แต่แต่มันรูปแปลกๆนะครับเนาะเออนะครับแต่แต่น่าจะเป็นช้างเพราะว่ามีงวงนะครับเนาะซึ่งผมก็อ่ะนั่นแหละอธิษฐานเอาเงินนะครับทีแรกก็หยิบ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 จะหยิบแบงค์ร้อยแล้วนะครับเนาะเตรียมตอนเข้าแถวนะตอนเข้าแถวต่อแถวว่าจะทำบุญนะครับก็เตรียมเตรียมแบงค์ร้อยไว้แล้วนะครับพอพอล้วงขึ้นมานะครับแต่ตอนจะไปทำบุญอ่ะ เป็นแบงค์ยี่สิบนะครับเนาะขนาดเตรียมไว้แล้วนะครับพอเอาจับขึ้นไปอีกนะครับเนาะว่าจะทำนะครับแบงค์ร้อยหยิบขึ้นมาปุ๊บปุ๊บอ่ะก็ยังเป็นแบงค์ยี่สิบอีกนะครับซึ่งในนั้นมีมีมีแต่แบงค์ร้อยเลยนะครับแต่พอหยิบขึ้นมาเนี่ยเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับหรือว่านะครับ จะออกนะครับตามแบงค์หรือเปล่านะสองศูนย์หนึ่งศูนย์หรือเปล่าในงวดนี้นะครับนั่นแหละผมก็เอาแบงค์ร้อยนะครับไป วางตรงเท้านี่แหละจำได้เลยนะว่าว่าเป็นเท้านะครับเนาะได้เป็นช้างเลยแหละหรืออะไรนี่แหละนะครับวางไว้ปุ๊บผมก็พนมมือนะครับก็เอาหัวไปจดตรงเท้านะครับแล้วก็กราบขอพรนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอโชคขอลาภนะครับเนาะก็ตามนั้นแหละนะครับอันนี้ในฝันนะครับพอไหว้กราบไหว้บริจาคนะครับเสร็จปุ๊บอ่ะลุกขึ้นมาทีนี้ ลุกขึ้นมาวน เดินย้อนกลับไปตรงปลายแถวนะครับพอดีมีคนรู้จักนะฮะมาต่อแถวว่าเอ๊ะนะครับขอ ขอเงินหน่อยได้ไหมนะครับจะจะไปทำบุญนะครับเนาะผมก็เลยอ่ะก็ก็คนรู้จักนะฮะคนคนรู้จักคนเนี้ยก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เป็นคนแถวบ้านนั่นแหละนะครับเนาะก็เป็นผู้ชายนะครับอ่ะเผื่อบางท่านถามเป็นผู้ชายอายุไล่ไล่เลี่ยกันกับผมนี่แหละนะครับเนาะก็มาขอตังร้อยหนึ่งเนาะว่าเขาขอว่าจะไปทำบุญนะครับผมก็เลยอ่ะโอเคนะฮะหยิบหยิบให้ไปปุ๊บผมก็เลยดูดูในกระเป๋าตังเนาะดูว่าเอ๊ะนะครับมันก็มีแบงค์ร้อยนะครับมีแบงค์ร้อยหยิบขึ้นมานะครับแบงค์ร้อยแบงค์แรกที่ผมหยิบขึ้นมามันมันเหมือนจะเป็นแบงค์ขาดขาดนะครับเนาะขาดขาดผมก็เลยนะครับไม่ไม่ให้เขานะครับผมก็เลยหยิบมาอีกแบงค์หนึ่งอ่ะแบงค์ร้อยที่สองไปที่สองนะครับก็เป็นแบงค์ที่นะครับมันไม่ได้ขาดหรอกแต่แต่มันสีมันซีดนะครับเนาะเออผมก็เลยเอ๊ะสองแบงค์นี้เอาไหนให้นะครับผมก็เลยนะครับหยิบหยิบแบงค์ที่นะครับหยิบ หยิบแบงค์หยิบแบงค์ร้อยนะไปไปให้เขานะครับที่ที่มันสีซีดๆนะครับส่วนแบงค์ขาดก็ยังอยู่ในกระเป๋านะครับนั่นแหละก็นะฮะก็ความฝันก็จะประมาณนี้แหละนะครับซึ่ง บังเอิญว่าตอนเช้านะครับผมก็เลยเอ๊ะนะครับไปดูในกระเป๋าว่ามันมีแบงค์ขาดไหมนะครับสรุปว่ามีแบงค์ขาดด้วยนะครับในกระเป๋าแต่ไม่ใช่แบงค์ร้อยนะครับแต่เป็นแบงค์ยี่สิบนะฮะเนาะซึ่งเนาะมันก็บังเอิญหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ เออในฝันก็เห็นแบงค์ขาดในกระเป๋านะครับเป็นแบงค์ร้อยเนาะแต่ในชีวิตจริงนะฮะตื่นเช้าขึ้นมาไปดูในกระเป๋ามีแบงค์ขาดแบงค์ยี่สิบนะครับเป็นเลขนี้เลยนะครับอ่ะใครเห็นเลขแล้วก็นำไปซื้อแล้วกันเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับผมไม่ได้พูดให้นะครับเนาะอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนนะครับเลขสีเคลื่อน
ไม่ได้พูดให้ นะครับเนาะอ่ะเพราะว่า เลขจะเคลื่อน
นะครับเลขท้ายแบงค์นะครับเป็นเลขนี้เลย
เคลื่อน นะครับเลขท้ายแบงค์นะครับเป็นเลขนี้เลยนะครับ
นะครับ แต่มันก็ออกไปแล้วเนาะนะครับเนาะ
แต่มันก็ออกไปแล้วเนาะนะครับเนาะ
เลขนี้เลยเลขท้ายแบงค์สามตัวท้ายนะครับสำหรับที่
เลขนี้เลยเลขท้ายแบงค์สามตัวท้ายนะครับสำหรับที่
ในแบงค์ยี่สิบนะฮะก็
ในแบงค์ยี่สิบนะฮะ
ก็ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่นะครับแบงค์นั้น
ก็ยังอยู่ในกระเป๋า
นะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็
นะครับแนวทางเนาะเป็นแนวทางให้ทุกท่าน
แนวทาง
ได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะก็โปรดใช้
ให้ทุกท่าน ได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะก็โปรดใช้
วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยหรือใคร
วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยหรือใคร
นะครับ ตีเป็นเลขไหนนะครับเนาะอืมเนาะ
นะครับ ตีเป็นเลขไหน
ช้างก็ตัวนี้แล้วนะครับเนาะแม่นว่าครับสร้างตีเป็นตัวนี้เนาะ
ช้างก็ตัวนี้แล้วนะครับเนาะแม่นครับสร้างตีเป็นตัวนี้เนาะนะครับเนี่ย
นะครับเนี่ยเนาะ ก็ไม่ได้เป็นช้างตัวจริงๆนะเป็นเป็นรูปปั้นนะครับเนาะอืมนะฮะก็เอาใครตีเป็นเลขไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับข้างล่างใต้คลิป
ก็ไม่ได้เป็นช้างตัวจริงๆนะเป็นรูปปั้นนะครับ อืมนะฮะก็ ใครตีเป็นเลขไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับข้างล่างใต้คลิป
นะครับแล้วก็อาจจะ ลองลองนำไปเปรียบเทียบกันกับเลขธูปนะครับอืมแต่มันก็มีเลขเลขหนึ่งนะที่คล้ายๆเลขธูปเนาะนะครับเลขนี้เลยนะครับทั้งสามธูปเนี่ย
นะครับแล้วก็อาจจะ เราลองนำไปเปรียบเทียบกันกับเลขธูปนะครับอืม แต่มันก็มีเลขเลขหนึ่ง คล้ายเลขธูปเนาะ นะครับเลขนี้เลยนะครับทั้งสามธูปเนี่ย
มีเลขนี้แสดงว่างวดนี้เน้นเลขนี้หรือเปล่า
มีเลขนี้แสดงว่างวดนี้เน้นเลขนี้
นะครับเนาะอ่านะครับอ่ะลองลองดูแล้วกัน
นะครับ อ่านะครับลองลองดูแล้วกัน
นะครับเนาะสำหรับ ในที่แนวทางของวันที่หนึ่งสิงหา
นะครับสำหรับ ในที่แนวทางของที่
นะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้
ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้
นะครับเนาะอ่ะยังไงก็นะครับต้องต้องต้องขอบคุณเลยนะครับสำหรับในการติดตาม
นะครับเนาะยังไงก็นะครับต้องต้องต้องขอบคุณเลยนะครับในการติดตาม
นะครับแล้วก็รับชมในคลิปนี้ นะหากในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับแต่ก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีเนี่ยไปทำบุญทำทานด้วยนะฮะซึ่งเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมนะครับผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
แล้วก็รับชมในคลิปนี้
สวัสดีครับ